มางามเท ลานางฟ้ากะบอทอมีแฟนแล้วบอ นอนองรจนา
อย่ามาปากหวานน้องนั้นมีสามีแล้วล่ะ
มีแล้วอายกะบอว่า
เอา
ป่ามาอายกะสิเอา
ว้าวจังสีดูถูกศักดิ์ศรีน้องเกินไปถึงสามีสิผู้ให้งอป่าบ้าใบก็ใจเดียวนะ
อายกะเทิงรอมีพร้อมสับทรัพย์สินเงินตรา
ต่อให้อายเป็นเทวดาก็สิหักผัวน้องคนเดียว
งอป่าบ้าใบ ยังไงจะมาสู้อาย
แพ้เพียงร่างกายหัวใจบ่แพ้ดอกนา
อายก็ฮักจริง
ไปหาคนอื่นดีกว่า
พูดมากปล้ำดีไหมล่ะ
ก็ลองมาถ้าพี่อยากตาย
ผู้หญิงอะไร ปากร้ายเหมือนนางเสือดาว
ถ้าคืนมาทำมือยาว นางเสือดาวจะกัดให้ดู
คู่หรือ
ไม่คู ลองดูถ้าพี่อยากรู้
หอมหน่อย
จะต่อยให้ดูผู้ชายเจ้าชู้หัวงูไปเลย
หอมเนี่ยกับบ่ได้เว้ยนี่ไอ้พึ่งสวดมากในปีนึงแล้วเนี่ย ใจดีก็ไปได้ไหมล่ะ
ไอ้ก็บอกฟังเราจะหน้าแม่เนาะกันยังว่ามีผัวแล้วมีผัวแล้วแม่
มีแล้วก็สิเป็นอย่างไอ้กับบ่มี ไอ้กับบ้านมีเมียได้ล่ะ
ไอ้บ่มีแต่น้องมีเหรอแม่
เว้ยบอกบ่รู้เรื่องนี่เงินทองกำแก้วไอ้บักหลายหนึ่งบ่สนใจบ่
เราจะน่าหักไอ้งอผู้เดียว
งอป่าบ้าใบ ยังไง จะมาสู้อาย
แพ้เพียงร่างกายหัวใจบ่แพ้ดอกนา
อายก็ฮักจริง
ไปหาคนอื่นดีกว่า
พูดมากปล้ำดีไหมล่ะ
ก็ลองมาถ้าพี่อยากตาย
ผู้หญิงอะไร ปากร้ายเหมือนนางเสือดาว
ถ้าคืนมาทำมือยาว นางเสือดาวจะกัดให้ดู
<laughs> ขู่หรือ
ไม่คู ลองดูถ้าพี่อยากรู้
อาจุบกันหน่อย
จะถอยให้ดู ผู้ชายเจ้าชู้หัวงูไปเล
สีมาหัวงูจังไดนี่มีแต่ผมเต็มหัวอยู่นี่เบิ้งจะได้เป็นหัวงู
ย พระองค์ก็บอกจังสี่ไปค่ะ แล้วมอบฉันจิตต่อจังไหนไปค่ะ
พระองค์ก็ลงทีบลงแดดนึกกัน
สวัสดีค่ะ
ผู้สาวทักทายพี่น้องสะกอน
อ๋อบอสออกมาแล้วอ่าโอเคค่ะสวัสดีค่ะกราบสวัสดีนะคะพี่น้องชาวจันทบุรีแล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกท่านนะคะที่มาให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นของทั้งอ่ะพี่บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกแล้วก็ของพี่ลำไยทองคำด้วยนะคะวันนี้ก็ดีใจมากๆค่ะม่วนอิหลีจันทบุรีอินดี้เฟสติวัลค่ะ ฟาดอ่อนซ่อนเสียงห้อง ก็คือไม่ไม่ต้องเลยนะคะเสียงเสียงห้องก็คือดังกว่าลำโพงอีกนะคะตอนนี้
เขาบอกว่าเขามาถาน้องยุกีตั้งแต่บ่ายสามพูนา
จริงเหรอคะ
เออ
อ๋อขอบคุณมากค่ะแล้วก็ขอบคุณ
ทาจนว่าผมหยอกผมหงอกไปแล้ว
ขอบคุณแม่ๆด้วยนะคะขอบคุณป้ายไฟขอบคุณร้านปูจ๋าท่าแฉลบด้วยนะคะ
เห็นบ่ล่ะด้วยความน่ารัก
ยุไซเนาะ โอ้ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
เป็นไงล่ะมือเนี่ยคือบทใส่สุดอินดี้มือเนี่ยคือเป็นชุดเพชรชุดหยัง
อ๋อวันนี้ทางทางทางผู้ใหญ่แล้วก็ทางผู้จัดงานเนี่ยบีบมาว่าน้องยูเป็นนางเอกหมอลำได้ไหมเพราะไม่เห็นใส่นานแล้ว
ครับ ทำไมแบบว่าไม่ปรึกษากันเลยลองเพียงคู่กันผู้นึงแต่งชุดอินดี้ผู้นึงใส่ชุดเพชรเหลี่ยมมากมากอยู่
ค่ะ ผมปู่ผมย่าค่ะแบบคนลุกมาก <laughs> ขอบคุณค่ะ อาจารย์ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เนี่ยบอกเลยว่ามงกุฎนี้ทำมาใหม่ๆเลยใช่ไหมครับ
เฮ็ดมาใหม่เหมือนเลยค่ะ
ป้าดเพิ่งติดเพชรแล้วเลย
แมนค่ะ
เพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย
เพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
เอาใจพี่น้องทางจันทบุรีแบบบักคักเลย
แมนค่ะแล้วก็ได้ว่าจะได้มาขึ้นกับบอสก็เลยอาจทำให้มัน
แมนบ่ครับ
สมหนาสมตาบอสจังน้อยขันมาแบบน้อยๆกะจิบ่คือจังสินะค่ะ
ป้าบ่เจอกันบักหลายเดือนนี่คือเป็นสาวเขียวแล้วก็รอบนี้แหม่
แมนว่า
เออ เอ้า อาจารย์ หน้ามันบ่ค่อยมีตอนนี้เนาะ
มันมันแห้งแรงตัวค่ะโดยเฉพาะ
อยากได้น้ำบ่
อยากได้ยุจ้าไอ
มา